สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ พบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับพุทธปัญญาภิรมย์รายการที่พร้อมจะมอบความอภิรมย์ให้กับทุกคนในครอบครัว
โดยเฉพาะวันนี้ค่ะ พระมหาสมบูรณ์วุฒิกโร แห่งวัดศรีสุดาราม วรวิหารกรุงเทพ จะชวนทุกท่านมาเจริญสติวิถีใหม่ ในช่วงนี้ธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ยุคปัจจุบันนี้ เป็นยุคที่เรียกว่าความปกติแบบใหม่ คือเราเคย มีวิถีชีวิตแบบปกติแบบเก่า ที่เรียกว่า Old Normal คือแบบที่เราเคยทำมาก่อนสถานการณ์โควิด ต่อมาเมื่อมีสถานการณ์โควิดเหตุการณ์ต่างๆวิถีชีวิตการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไป พอเปลี่ยนแปลงเราทำบ่อยๆเข้าก็จะกลายเป็นเรื่องปกติเรียกว่า normal เป็นเรื่องที่ไม่ปกติแล้วจะกลับกลายเป็นความปกติแบบใหม่ แต่ว่าเรื่องการเจริญสตินั้น ก็จะไม่ เลือกเวลาว่าเราควรจะต้องมีสติหรือควรเจริญสติ ในไม่ว่าจะยุค ปกติใหม่หรือปกติเก่า การเจริญสตินี้ก็ไม่มีการยกเว้น แต่สถานการณ์เปลี่ยนไปสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป สภาพสังคมวิถีชีวิตของคนเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่เราไม่ควรจะต้องเปลี่ยนเลย ก็คือเรื่องของสติ ถ้าหากว่าไม่เจริญสติหรือไม่มีสติ ไม่ว่าจะอยู่ในยุคปกติเก่า ก็จะไม่ดี ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ในปกติใหม่ก็จะไม่ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสติเนี่ยเป็นธรรมที่มีอุปการะอย่างมากๆในการใช้ชีวิตทุก ช่วงของชีวิตทุกขณะทุกเสี้ยวของชีวิต ถ้าหากขาดสติแล้วก็จะกลายเป็นคนประมาท เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นธรรมที่เป็นมีความสำคัญและมีความจำเป็น จะทำให้คนใช้ชีวิตได้อย่างดีมีคุณภาพและมีความสุข ไม่ว่าจะสิ่งแวดล้อมภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม โลกภายนอกเปลี่ยนไปแต่โลกภายในก็คือเรื่องของจิตใจและก็เรื่องสติเนี่ย จะต้องรักษาและคุ้มครองเอาไว้ ทรงตรัสว่า จิตตังคุตตังสุขาวหัง จิตที่รักษาคุ้มครองดีแล้วจะนำความสุขมาให้ เพราะนั้นในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสติการเจริญสติ สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปอย่างที่อาตมาได้ว่ามาแล้ว แต่การเจริญสติก็ยังคงจะต้อง เป็นเรื่องสำคัญและจะต้องทำต่อไป สติในพระพุทธศาสนานั้น พระองค์เวลาสอน ญาติโยมสอนผู้มาฟังธรรมสมัยพุทธกาล ก็จะทรงเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพง่ายๆว่าการฝึกสติเนี่ยก็เหมือนการฝึกลิงบ้าง คือจะทรงยกเอาสัตว์ที่ มีความซุกซน และก็ยากในการที่จะฝึกอย่างเช่น โคหนุ่มโคสาวอย่างเงี้ยมันจะคึกคะนองแล้วก็ลิง เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์จึงตรัสไว้ว่าหากว่าบุคคลเนี่ยต้องการจะฝึกลูกโค จะต้องจับเอาไปผูกไว้ที่หลักหรือที่ตอหรือที่ต้นไม้ชั้นใด บุคคลที่จะฝึกสติก็ต้องเอาสตินั้นไปผูกไว้กับอารมณ์ อย่างใดอย่างหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นในการฝึกสตินี้เราก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ คำว่าอารมณ์คืออะไรก็ได้ที่ สติหรือจิตของเราไปกำหนด เราจิตของเราไปกำหนดจดจ่ออยู่กับอะไรก็ตามสิ่งนั้นก็จะเรียกว่าอารมณ์ของจิต อย่างเช่นจิตไปกำหนดจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็กำหนดจดจ่ออยู่ตรงนั้น ลมหายใจก็จะเป็นอารมณ์ของสติอารมณ์ของจิตนะ ท่านเปรียบไว้ว่าจิตของเราเนี่ยเหมือนลิง ทำไมจึงเปรียบเหมือนลิง ใช้ภาษาบาลีว่ากัปปิจิตตัง กัปปิแปลว่าลิง จิตน่ะเปรียบเหมือนลิงเพราะพฤติกรรมของลิงน่ะมีความซุกซน ชอบกระโดดโลดเต้นปีนป่ายไปต้นไม้กิ่งไม้นั้นกิ่งไม้นี้ไม่อยู่สุข สงบไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นลักษณะจิตของเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนลิง อีกอย่างหนึ่งท่านเปรียบเสมือนว่า จิตนั้นน่ะเหมือนปลาที่มันเคยแหวกว่ายอยู่ในน้ำอยู่ในแม่น้ำมันจะคุ้นชินอยู่กับน้ำที่มันอาศัยอยู่ตั้งแต่เกิด อยู่มาวันหนึ่งเราจับปลานั้นน่ะยกแล้วก็โยนขึ้นมาบนบก มันก็จะดิ้น สุดชีวิตของมันที่จะกลับลงไปในน้ำเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในการควบคุมจิตที่มันคุ้นชินอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นน้ำในที่นี้ก็คือโลก ของ การรับรู้ทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจในชีวิตประจำวัน อารมณ์ที่เรารับรู้ รูปอันน่าใคร่น่าปรารถนาเสียงอันน่าใคร่น่าปรารถนา กลิ่นอันน่าใคร่น่าปรารถนา อันนี้เปรียบเสมือนน้ำที่จิตมันคุ้นเคยตั้งแต่เกิดมา มันชอบฟังเพลงเพราะๆมันชอบ ดูอะไรสวยๆงามๆมันชอบอะไรต่างๆมันก็จะเคยชินเหมือนปลาที่มันอยู่ในน้ำตลอดตั้งแต่มันเกิดมา อยู่มาเมื่อเราไปปฏิบัติธรรมการมาปฏิบัติธรรมก็คือมาทวนกระแสของมัน มาทวนกระแสความเคยชินของมันเพราะฉะนั้น ใน คัมภีร์พระพุทธองค์จึงเปรียบว่า มันก็ไม่ต่าง กับการที่เราไปจับปลาที่มันใช้ชีวิต แช่อยู่ในน้ำตลอดเวลา แล้วเอามาวางไว้บนบก มันจะต้องดิ้นรนและก็ซัดส่าย หาทางกลับไปอยู่ในน้ำให้ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าทำไมเวลาเรานั่งสมาธิ บางครั้งบางคราวเนี่ยจิตของเรามันก็ควบคุมยากควบคุมให้มันอยู่กับลมหายใจ อยู่กับการเดินหนอนั่งหนอเนี่ยมันก็ สักพักแป๊บเดียวมันก็จะออกไปตรงนั้นไปเที่ยวตรงนั้นไปเที่ยวตรงนี้ มันก็เฉกเช่นเดียวกับปลาที่เราจับขึ้นมาจากน้ำ เพราะฉะนั้น ท่านจึง ให้เราฝึกจิต เหมือนการฝึกลิง ในการฝึกลิงนั้นเราก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมีอุปกรณ์ในการฝึกลิง คนโบราณเวลาจะฝึกลิงนี่ท่านเล่าไว้ในคัมภีร์เลยว่า ก่อนที่จะฝึกลิงเนี่ยต้องจับลิงให้ได้ก่อน ไปจับลิงมาจากป่าหรืออะไรก็ตามไปจับมาให้ได้ก่อน เสร็จแล้วก็ต้องมีหลัก เหมือนมีตอไม้หรือมีต้นไม้สำหรับผูกมันไว้ หลักที่เราจะเอาลิงไปผูกไว้เนี่ยก็เหมือนอารมณ์ ลมกรรมฐานที่เรากำหนดอย่างเช่นเรากำหนดลมหายใจลมก็หายใจก็คือเหมือนหลักที่เราจะเอาลิงไปผูก จิตเนี่ยเปรียบเหมือนลิง อารมณ์ที่จิตไปกำหนดเพื่อทำสมาธิเนี่ยเปรียบเหมือนหลักสำหรับผูกลิง ส่วนเชือกมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งคือเชือกในการผูกลิง เราจะผูกที่คอหรือที่อะไรเอาบ่วงไปคล้องคอมาแล้วก็ผูก เชือกอันนี้จะเป็นตัวดึงลิงเอาไว้กับหลักที่เราผูก เพราะฉะนั้นหนึ่งเรามีหลักแล้วสองเรามีลิงลิงเนี่ยทุกคนมีก็คือทุกคนมีจิตที่มันซุกซน แล้วหลักเนี่ยเราก็หาได้หลักเนี่ย ในพระพุทธศาสนาก็ให้ไว้หลายอย่างหลักสำหรับผูกลมหายใจเนี่ยก็เป็นหลัก ทั่วไปที่นิยมกัน เพื่อที่จะเอาเชือกไปผูกไว้ หรืออาจจะเดินจงกรมก็ได้หรืออาจจะ บางท่านก็ทำกำหนดพิจารณากสิณก็มีนะ ก็แล้วแต่มีหลายอัน แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็เปรียบเหมือนหลักสำหรับผูกไว้ แต่ที่สำคัญก็คือเราก็ต้องมีเชือกสำหรับผูก นะเชือกนี่ก็คือสติ เพราะฉะนั้นการเจริญสติก็คือการพยายามฝึก คุณสมบัติอย่างหนึ่งของจิตซึ่งมันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่ว่ามันยังไม่เข้มแข็งพอคือทุกคนมีเชือกอยู่โดยธรรมชาติแต่เชือกนั้นยังไม่ได้ใช้งานยังไม่ แข็งแรงพอ เพราะนั้นการมาฝึกก็คือการที่เราจะพยายามทำลิงของเราเนี่ยให้มันเชื่อง แล้วก็เอาเชือกมา เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกสติเพื่อที่จะได้มีเชือกอยู่ในมือพอมีเชือกแล้วก็ผูกยึด จิตของเราไว้กับหลัก ทีนี้เวลาเรา แรกๆเนี่ยในการที่จะเอาเชือกไปผูกลิงเอาไว้เนี่ย มันก็จะซุกซนไปตามธรรมชาติเพราะมันปกติลิงมันอยู่ในป่า มันใช้ชีวิตโลดโผนกระโดดโลดเต้นไปมาที่ไหนก็ได้ที่มันอยากไป ก็เปรียบเสมือนจิตของคนที่ไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้ฝึกสมาธิอยากจะปล่อยจิต โลดแล่นไปที่ไหนจินตนาการไปไหน จิตจะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ปล่อยอิสระ อันนี้ก็คือความเคยชินของผู้ที่ยังไม่เคยฝึกจิต ก็คือมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้ จิตมักจะโลดโผนไปในกระแสของ สิ่งที่รับรู้ทางอายตนะ คือรูปเสียงกลิ่นรสน่ะอันน่าใคร่น่าปรารถนาน่ะ มันอยากจะไปตรงไหนมันก็จะไป เหมือนลิงที่มันอยากจะไปป่าไหนมันก็จะไป แรกๆในการฝึก แม้เราจะมีหลักมีตอสำหรับผูกก็ดี มีเชือกสำหรับผูกก็ดี แต่ลิงมันก็ยังดิ้นอยู่ มันยัง วิ่งไปวิ่งมา แต่อย่างน้อยมันก็วิ่งอยู่ล้อมรอบหลักหรือตอที่เราผูกมันไว้ มันจะวิ่งออกไปไกลสุดก็ได้เท่าที่ความยาวของเชือก ถ้าเชือกยาว3 เมตรมันก็จะไปได้3 เมตรหรือจะวิ่งขึ้นต้นไม้สมมติว่าเราผูกที่ต้นไม้มันก็จะวิ่งเท่าที่ความยาวของเชือก ที่มันจะสามารถไปได้ เพราะนั้นก็ไม่ต้องตกใจว่าเรานั่งสมาธิฝึกสติเนี่ยทำไมบางครั้งเราจิตของเรามันก็ยังแกว่งไปแกว่งมา มันเป็นธรรมดาของคนเริ่มฝึกหัดใหม่ แต่อย่างน้อยขอให้มีเชือกดึงมันเอาไว้ นะผูกโยงมันเอาไว้ ในการฝึกเบื้องต้นก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือโดยสรุปก็คือเรามีลิงกันทุกคนมีจิตที่มันซุกซน แล้วเราก็ต้องมีอารมณ์ที่ไปกำหนดเอาจิตไปกำหนดก็คือมีหลักมีตอสำหรับผูก แล้วก็มีเชือกสำหรับที่จะยึดโยงระหว่างจิตเรากับตอที่จะไปผูกไว้ ทีนี้เมื่อเราฝึกบ่อยๆเข้าฝึกให้มากๆเข้าฝึกให้มากๆเข้า อย่างคนฝึกลิงนะลิงมันก็จะเชื่อง ลิงมันจะเริ่มเชื่อง พอมันเชื่องก็คือมันอยู่ในโอวาท มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่พยศ มันไม่ดื้อมันไม่ ซุกซน มันจะเริ่มอ่อนกำลังแล้วก็อยู่ในโอวาทของเราเขาเรียกเริ่มเชื่อง พอเริ่มเชื่องแล้วเนี่ยคนฝึกลิงก็พยายาม ที่จะ ให้ลิงนั้นทำกิจกรรมที่ตัวเองอยากจะให้มันทำอย่างเช่นให้มันปีนต้นไม้เก็บมะพร้าวเก็บอะไรต่างๆที่เราอยากจะให้มันทำนะ จิตเราของก็เหมือนกันถ้าเราฝึกดีแล้ว จนจิตของเราเนี่ย อ่อนโยนมีพลังจิตที่กำหนด อยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ท่านบอกว่าจะเป็นจิตที่มีกำลังเปรียบเสมือนกระแสน้ำ น้ำที่ไหลเนี่ยถ้าหากว่ามันไหลบ่าแล้วก็กระจายมันจะไม่มีพลัง ไปดูเวลาเราไปดูแม่น้ำน้ำไหล ถ้าหากว่าน้ำมันรวมการกระจายของมันให้รวมตัวกันเป็น ไหลมันไหลรวมกันมันจะมีพลังสูงมากเลย เพราะฉะนั้นจิตของเราที่มัน ฟุ้งซ่านแล้วก็ไม่มีสมาธิเนี่ยมันเหมือนน้ำที่มันไหลแต่มันกระจายมันไม่มีพลัง เพราะนั้นการที่ฝึกจิตให้มีสมาธิให้มีสติก็เหมือนการหลอมรวมพลังของจิต มาไว้ตรงจุดจุดเดียว คือในที่ที่เราอยากจะให้มันอยู่ พอเราฝึก จิตได้มากขึ้นมากขึ้นจิตอยู่ในโอวาทของเรา จิตไม่ซุกซน คราวนี้เราจะอยากให้มันอยู่ที่ไหน อย่างไรนานที่สุดเท่าที่เราอยากจะให้มันอยู่มันก็อยู่ได้ อยู่กับลมหายใจเป็นวันๆก็ได้ บางท่านเนี่ยนั่งสมาธิ ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะ อาตมาเคยเห็น นั่งตั้งแต่ตี 4ถึง 3 ทุ่มก็มีไม่ฉันข้าวไม่เข้าห้องน้ำแต่ว่าก็ต้องเข้าให้เรียบร้อยก่อน ไม่ลุกไปไหนเลย ก็ถามว่าทำได้ยังไงก็คือมันเหมือนกับ เราไม่ได้คิดอะไร จิตมันดิ่ง จิตมันดิ่งมีสมาธิเวลาก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว นะชั่วโมงหนึ่งเหมือนเรานั่งไม่แป๊บเดียวก็หมดชั่วโมงแล้ว อันนี้เราก็อยากจะให้ทำอะไร เหมือนลิงนั่นแหละ ลิงที่ฝึกจนเชื่องแล้วก็จะทำตามโอวาทของผู้ฝึกอยากให้ปีนมะพร้าวก็ปีนอยากให้หยุดก็หยุดอยากจะให้วิ่งก็วิ่งอยากให้กระโดดก็กระโดด อยากให้เต้นระบำก็เต้นระบำได้ตามแต่เราจะฝึกเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนะ คำว่าทันตังเนี่ย ถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า train นะจิตที่ train ดีแล้ว นำความสุขมาให้ นั่นก็หมายความว่าความสุขของมนุษย์เนี่ย ความสุขทางธรรมเนี่ยต้องได้มาด้วยการฝึก ไม่มีใครเกิดมาแล้ว ได้มาโดยไม่ต้องทำอะไรพุทธศาสนาเรียกว่าหลักกรรมคือหลักของการกระทำ ต้องลงมือทำถึงจะได้มา เพราะฉะนั้นในการได้ความสุขที่ละเอียดและก็ประณีต อันเกิดจากการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องได้มาจากการฝึก ต้องฝึก เหมือนเราอยากจะให้ลิงทำอะไรเราก็ต้องฝึกอยู่ดีๆลิงก็จะเป็นอย่างที่เราต้องการไม่ได้ ก็ต้องฝึกจิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ ทีนี้เมื่อฝึกจิตดีแล้วเนี่ย ทางพุทธศาสนาท่านใช้คำว่า จิตควรแก่การงาน กัมมนียะ ในภาษาทางพระ แปลว่า จิตที่ควรแก่การทำงาน พูดง่ายๆก็คือจิตที่สมควรที่จะเอาไปใช้งานได้แล้ว ถ้าเป็นพนักงาน ทำงานในบริษัทก็คือผ่านการฝึกงานมาแล้ว เทรนมาแล้วเป็นอย่างดี พร้อมแล้ว ในการที่จะ เข้าปฏิบัติงานตามหน้าที่ อันนี้ก็คือทางทั่วไป ทางธรรมะก็เหมือนกันจิตที่จะเอาไปทำงานเนี่ยต้องฝึกให้ดี จนกลายเป็นกรรมนิยะ ทีนี้งานในทางจิตเนี่ยคืองานอะไร ก็คืองานทางด้านวิปัสสนา ในการฝึกจิตเบื้องต้นเนี่ยเขาเรียกว่าสมถะ คือทำจิตให้สงบให้เยือกเย็นให้เข้มแข็งให้มีพลัง เมื่อจิตสงบเยือกเย็นเข้มแข็งมีพลังไม่ฟุ้งซ่านแล้วจิตก็จะสมควรแก่การทำงาน ก็จะเอาไปทำงาน ในการเจริญวิปัสสนาในการที่จะรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะ เขาเรียกว่ามีญาณมีปัญญาที่แหลมคม ที่สามารถตัดทำลายกิเลสได้สงบกิเลส สยบกิเลสได้นะ เพราะฉะนั้นปัญญาที่ผ่านการฝึกมาแล้วท่านจึงเปรียบเหมือนแสงสว่าง ที่เมื่อแสงสว่างเกิดขึ้นก็จะไล่ความมืดให้หายไป ที่แบบว่าปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ก็คือปัญญาเป็นตัวกำจัดความมืด หรือท่านเปรียบเหมือนอาวุธเหมือนเปรียบเหมือนดาบเปรียบเหมือนมีด สำหรับตัดต้นไม้สำหรับตัดอะไรก็ตามตัดปัญหาอุปสรรคนะ เพราะฉะนั้นปัญญาจึงเปรียบเทียบเหมือนแสงสว่างบ้างเปรียบเหมือนของมีคมบ้าง เปรียบเหมือนเพชรบ้างนะที่พุทธศาสนาเปรียบหลักๆก็ เป็นอาวุธสำหรับตัด เป็นแสงสว่างสำหรับกำจัดความมืด เป็นเพชรที่ แข็งแกร่งในการตัดสิ่งต่างๆอย่างเช่นตัดเพชรด้วยกันก็ยังตัดได้ เพราะฉะนั้นปัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ปัญญาจากทั่วๆไปจากการอ่านหนังสืออ่านตำรา หรืออะไรต่างๆเป็นปัญญาจากการฝึกจิตฝึกสติก็จะทำให้เรารู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม และก็สามารถที่จะ กำจัดความทุกข์ทางใจร้อยทั้งร้อยความทุกข์ในชีวิตของมนุษย์เนี่ยเกิดจากการสร้างของจิตตัวเองเขาเรียกปรุงแต่งขึ้นมา ปรุงแต่ง ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ตัวเองทุกข์ จิตที่ไม่ได้ฝึกก็จะชอบปรุงแต่ง แต่งนั่นแต่งนี่ เขาเรียกว่าคิดมากกว่าความเป็นจริง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็จะเกิดความทุกข์ยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นจิตที่ฝึกแล้วมันก็จะ มาคู่กับปัญญามาคู่กับความสงบแล้วที่ตามมาก็คือความปล่อยวางแล้วก็ นำความสุขมาให้ เนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกสติมีพุทธพจน์บทหนึ่งที่พระพุทธองค์เปรียบเทียบการปฏิบัติธรรมเจริญสติไว้ดีมากเลย มองเห็นภาพเลยนะตรัสเป็นภาษาบาลีเดี๋ยวอาตมาจะแปลให้ฟัง ว่า กุมภูปมัง กายมิทังวิทิตวา นคารูปมังจิตตมิทังทเปตวา โยเชทะมารังปัญญาวุเทนะ ชิตันจะรักเขอนิเวสโนสิยา แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าบุคคล เมื่อ รู้ ว่า ร่างกายนี้ร่างกายของเรา เปรียบเสมือนหม้อดิน ท่านเปรียบร่างกายเหมือนหม้อดิน รู้จิตที่เปรียบเสมือนนครและหรือเมืองนะ ดำรงจิตนะตั้งจิตไว้ให้มั่นคง ซึ่งจิตนี้เปรียบเสมือนนครหรือเมือง จากนั้นให้ โยเชถมารังปัญญาวุเถนะแล้วให้ลบ กับมาร ลบกับมารด้วยอาวุธคือปัญญาปัญญาวุเถนะ เมื่อลบชนะ ที่ใดแล้ว ก็ให้รักษาที่ตรงนั้นเอาไว้ แล้วเป็นคนไม่ประมาท อันนี้เป็นการ อุปมาการปฏิบัติธรรมเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนการ ฝึกกองทหาร
เช้าวันพรุ่งนี้ท่านมหายังมีธรรมสาระดีๆมามอบให้ทุกท่านกันต่ออย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ค่ะเรามาฟังแคปชั่นดีๆจากหนังสือที่น่าอ่านจากน้องเป็นหนึ่งกันก่อนนะคะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน ธรรมะพาเพลินวันนี้เป็นหนึ่งขอนำบทความน่าสนใจจากหนังสืออ่านชีวิตพินิจสังคมโดยคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์มาฝากให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณาดังนี้ค่ะ สังคมควรเปลี่ยนค่านิยมมาชื่นชมยกย่องผู้คนโดยดูจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปด้วยความเสียสละทุ่มเทอย่างสม่ำเสมอเพื่อส่วนรวมด้วยความจริงใจไม่ใช่หลงไหลได้ปลื้มแต่คนที่มีทรัพย์สินมหาศาลหรือยศศักดิ์สูงส่งต้องมองทะลุเปลือกนอกเข้าไปถึงเนื้อในว่าเป็นทองแท้หรือทองเก๊กันแน่ องค์กรต่างๆก็ต้องเน้นการให้คุณค่าแก่คนที่ทุ่มเททำงานเพื่องานโดยไม่ต้องสนใจว่าเขาอยู่ตำแหน่งอะไรผู้ที่มีตำแหน่งสูงก็ย่อมจะมีผู้ช่วยหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้งานสำเร็จได้ง่ายกว่าอยู่แล้วแต่คนตำแหน่งเล็กๆที่มานะพยายามมุ่งมั่นจนงานของตนเกิดผลสำเร็จและส่งผลดีต่อเนื่องไปถึงส่วนอื่นๆในองค์กรผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานก็ควรจะสนับสนุนยกย่องเชิดชูอย่างเต็มที่เพราะนี่คือแบบอย่างของคนซึ่งมีศักดิ์ศรีสูงค่าจากการกระทำของตนเองอย่างแท้จริง หากคุณผู้ชมมีหนังสือเล่มโปรดที่อยากจะแบ่งปันกับทางเราบ้างก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชนเลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามหวังว่าทุกท่านจะชอบทุกสาระที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์นำมาฝากนะคะ
สำหรับวันนี้คุณแม่ปรางรัตน์และเป็นหนึ่งต้องขอลาไปก่อนแล้วละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ